ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ มีสัตว์อะไรบ้างในบ้านร้างกลางเมือง สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาท่านไปชมภาพสัตว์ที่ถ่ายภาพได้ในบ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเมืองอุบลราชธานี ที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปทำธุระและเดินผ่านบ่อยๆ จึงได้เฝ้าสังเกตถ่ายภาพ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างเข้ามาใช้พื้นที่ บ้านร้างต่างๆในเมืองต่างๆ ก็คงมีความแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อม บ้านร้างแห่งนี้เริ่มมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมบ้างแล้ว มีต้นโพ ต้นมะม่วง ต้นลำไย ต้นปอหู และต้นไม้อื่นๆอีก สองสาม ชนิด ที่ยังไม่รู้ชื่อครับ เห็นเจ้ากระรอกสีเทา สามสี่ ตัว สวยงามน่ารักมากครับ มันสามารถปีนป่ายไปตามฝาบ้าน ผนังบ้าน วิ่งไปตามชายคาบ้าน ตามขอบหน้าต่างได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ แทะไม้ไปด้วย อาจเป็นการลับถูฟันของมันไม่ให้ยาวมากเกินไป และทำให้ฟันคมอยู่เสมอๆ กระรอกตัวนี้มีชื่อว่า กระรอกเทาท้องขาว ซึ่งเป็นสายพันธุ์หนึ่งในกลุ่มกระรอกหลากสี ลักษณะเด่นของตัวนี้ก็คือ ท้องขาว ปลายหางขาว ลำตัวเทาเข้มเกือบดำ ซึ่งผมก็นั่งมองดูมันไต่ไปมาอย่างเพลิดเพลิน จากตัวบ้านกระโดดขึ้นมาบนต้นไม้บ้าง รอบๆบ้านบ้าง กัดแทะกิ่งไม้ เห็นมีอยู่สองตัว อีกตัวหนึ่งหน้าขาวกว่า ไม่รู้ว่ามันมาดมจมูกกัน หรือว่าเข้ามาป้อนอาหารกันแน่ สักพัก ตัวหน้าขาวก็กลับตัววิ่งออกไปในบริเวณต้นไม้ใกล้ๆกัน ก็เห็นเจ้านกอีแพรดแถบอกดำ ซึ่งก็พบเห็นได้ทั่วๆไปตามหมู่บ้านชนบท แต่เมื่อพบในเขตบ้านร้างกลางเมืองแบบนี้ก็ต้องเก็บภาพไว้ให้ได้มากที่สุดเช่นกันครับ เพื่อจะได้เปรียบเทียบว่านกแต่ละถิ่นที่อยู่นั้นมีความแตกต่างกันบ้างหรือไม่มากน้อยเพียงใด บนปลายยอดสุดนกจาบคาเล็กตัวหนึ่ง คาบได้ผีเสื้อ มันกำลังสะบัดให้ปีกผีเสื้อหลุดออกไป เพื่อจะได้กินมันได้อย่างสะดวกไม่ติดคอ กระรอกเทา ท้องขาวอีกตัวหนึ่ง น่าจะคนละตัวกันเพราะสีของมันจางกว่าตัวแรก มันหากินบนต้นโพข้างบ้านร้าง มันไต่กิ่งไม้ไปเรื่อยๆ จาบคาเล็กอีกตัวเกาะบนกิ่งมะม่วง ไม่ห่างกันกาเหว่าตัวผู้ตัวหนึ่ง อยู่บนยอดไม้ กิ่งไม้แห้งๆ นกปรอดสวนกำลังพักผ่อนหย่อนใจ ขมิ้นน้อยธรรมดากำลังหากินหนอนที่ต้นสะเดา มันก็หากินไปเรื่อยๆ ตามกิ่งไม้ที่มีใบไม้หนาๆ แต่สีเขียวของใบไม้กับตัวของมันที่เหลืองชัดเจน ทำให้สังเกตเห็นนกขมิ้นน้อยธรรมดาได้ไม่ยากนัก นกปรอดหัวสีเขม่า ซึ่งเป็นนกที่พบไม่บ่อยเลย ในแถบเขตชายแดนเขาพนมดงรัก อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ แต่มาพบได้บ่อยและหลายตัวในเขตเมืองอุบลราชธานี เช่นที่ลานจอดรถเซ็นทรัล แล้วก็มาพบที่บ้านร้างแห่งนี้ ตอนแรกๆก็ได้ภาพมาไม่ค่อยชัด ด้วยสภาพแสงและระยะที่อยู่ไกล พอมีโอกาสได้เฝ้ามองหลายๆวัน ก็เริ่มได้ภาพในระยะที่สามารถเก็บรายละเอียดได้พอสมควร นกปรอดหัวสีเขม่า หัวด้านบนสีดำมีหงอนสั้นเป็นสัน ลำตัวด้านบนสีน้ำตาลแกมเทา ตะโพกสีขาว หางสีดำปลายหางสีขาว ลำตัวด้านล่างสีเทา มีภาวะสีขนสองแบบคือ ก้นสีเหลืองและก้นสีแดง บางตัวอาจเป็นสีส้ม แต่ที่ผมพบในที่นี้มีแต่สีเหลืองครับและก็ที่สำรวจพบที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ปรอดหัวสีเขม่า ก็เป็นชนิดก้นสีเหลืองเหมือนกันครับ แต่ปากที่สำรวจพบที่ภูสิงห์ดำเข้มกว่า ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากปัจจัยใด นอกจากนี้แล้วก็พบพวกนกเขาชวา นกเขาใหญ่ นกพิราบ นกกระปูดใหญ่ นกกินปลีอกเหลืองด้วยครับ การสำรวจนกและสัตว์ต่างๆนั้น ใช่แค่ว่าจะต้องเข้าป่าเสมอไปครับ สิ่งมีชีวิตหลายชนิดก็ต้องปรับตัว เพราะเมืองรุกป่าและในขณะเดียวกัน ถ้าปล่อยให้มีบ้านร้าง พวกสัตว์ต่างๆนั้น เช่นกระรอก กระแต นกต่างๆ ก็ย่อมจะพยายามที่จะปลูกต้นไม้ลงไปด้วยเช่นกัน เพื่อทวงคืนพื้นที่ให้มีต้นไม้เกิดขึ้นมา ให้พวกเขาใช้เป็นบ้านอยู่อาศัยและเป็นแหล่งอาหาร ผมรักนก รักธรรมชาติ ชอบดูสิ่งมีชีวิตต่างๆ ได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ ตามแบบที่พวกเขาควรจะเป็น เพื่อปกป้องโลก ปกป้องสิ่งแวดล้อม และปกป้องทุกสรรพชีวิตบนโลกใบนี้ เราในฐานะมนุษย์โฮโมเซเปียน จึงควรที่จะตระหนักถึงระบบนิเวศ ช่วยกันปกปักรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ลูกหลานของเราได้มีอนาคตที่ดีกับระบบนิเวศที่ดีสืบต่อไป เราควรรักษาธรรมชาติ ใช้สอยทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัด ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี มีความสุข ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ